ไม่นะ ลูกสาว ได้โปรด คุณหมอ ช่วยเธอด้วย เข้าใจแล้วล่ะ ไม่ต้องกังวลไปนะ เพราะยังไงซะ ฉันก็คงไม่ปล่อยให้เธอตายหรอก ตอนนี้ชีวิตของลูกสาวคุณก็อยู่ในมือของพวกเราแล้ว และสิ่งที่คุณต้องทำคือการไปรวบรวมคนทั้งหมู่บ้านมา และไปรอที่หน้าต้นไม้นั่น ได้ ขอบคุณนะ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปเรียกทุกคนมาก่อน เฮ้เฮ้ นี่แก จะแกล้งตายไปทำไม เมื่อกี้นี้ฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้ฆ่าแกนะ ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้ง นำทางไปที่ต้นไม้นั่นซะ น น้องชาย ฉ ฉ ฉัน เมื่อกี้นี้พี่ชายฉันบอกให้แกทำอะไร แกก็รีบทำสิ เร็วเข้า อะ นี่มันต้องเป็นผู้แลกเปลี่ยนที่ฉันรู้สึกได้ก่อนหน้านี้แน่ แต่นี่นะเป็นผู้แลกเปลี่ยนเลเวลสอง จากการวิเคราะห์ของฉัน ต้นไม้นี่เป็นต้นไม้พันธุ์ดั้งเดิมของอาคาเชียน เป็นต้นไม้เอเลี่ยน บางทีแล้วมันอาจจะมีอายุอยู่ราวๆ สามพัน ปีได้ ต้นไม้อาคาเชียนที่มีอายุอยู่ สามพัน ปี ว่ากันว่ามันจะสามารถให้กำเนิดเจ้าแห่งอาคาเชียนได้ และต้นของมันก็จะมีจิตวิญญาณ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ก็เถอะ แต่มันก็ยังมีอธิบายเอาไว้อยู่ในงานวิจัยบางอย่าง เอ๊ะ ใต้ต้นไม้นั่นมีคนอยู่ด้วย และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ถูกโจมตี นั่นไง ไอ้เจ้าบ้านั่นแหละ ที่มันเป็นคนบอกให้ฉันทำเรื่องแย่ๆต่างๆไป มันบังคับฉัน ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันจะไม่รู้จักคนที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้นั่นงั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ฉันจะโทษมัน ชิงเฉียว นั่นไม่ใช่คนหรอกนะ แต่เป็นผู้แลกเปลี่ยน ผู้แลกเปลี่ยนจะเปิดการแลกเปลี่ยนก็ต่อเมื่อมีผู้ถือครองคริสตัลเข้ามาใกล้ๆ ก็เหมือนกับตอนที่พี่ชายเธอแลกเปลี่ยนคริสตัลตอนที่พวกเราเจอกันครั้งแรกนั่นแหละ และอีกอย่าง พวกเขาไม่มีความคิดหรือสั่งให้ใครไปทำเรื่องไม่ดีไม่ดีหรอกนะ น้องฟอน ตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านได้มารวมกันที่นี่แล้ว ดีเลย เฮ้ทุกคน แย่แล้ว ดูเหมือนกับว่าต้นไม้นั่นมันจะโกรธอีกแล้วล่ะ เร็วเข้า รีบหนีกันเถอะ แย่แล้ว มันต้องเป็นเจ้าหัวหน้าหมู่บ้านนั่นแน่ที่ควบคุมต้นไม้ ทุกคน เร็วเข้า รีบหนีกันเถอะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็พวกเราไม่รอดแน่ ถ้าแกไม่เชื่อฉันแล้วเราก็ ถ้าอย่างนั้นฉันจะใช้ต้นไม้นี่ฆ่าแกเอง ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่านายคงจะรู้แล้วงั้นสินะว่าความสามารถที่แท้จริงของฉันมันคืออะไร แล้วถ้าแกไม่ปล่อยฉันไปแล้วเราก็ฉันจะใช้ต้นไม้นี่ฆ่าแกซะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วถ้าอย่างนั้นแกก็ไปตรงนั้นและแสดงให้ฉันเห็นหน่อยสิว่าแกสามารถทำอะไรได้บ้าง อะ แก แย่แล้ว นี่มันจบแล้วเขาต้องบ้าไปแล้วแน่ เขาผลักเจ้าหัวหน้าหมู่บ้านนั่นเข้าไปนั่นก็หมายความว่าเขาปล่อยเจ้านั่นเข้าไปแล้ว นี่นี่ นี่มันอะไรกัน ต้นไม้นั่นมันฆ่าหัวหน้าหมู่บ้านไปแล้ว ไม่ใช่ว่าเจ้าหัวหน้าหมู่บ้านนั่นมันมีความสามารถในการควบคุมต้นไม้งั้นหรอ ตอนนี้พวกนายก็คงเห็นแล้วงั้นสินะ ว่าไอ้เจ้าบ้านนั่นมันไม่ได้มีความสามารถในการควบคุมต้นไม้ได้เลย และอีกอย่างมีแค่ฉันที่มีความสามารถในการหยุดต้นไม้นี่จากความเกรี้ยวโกรธได้ แล้วนายมั่นใจได้ยังไงว่านายสามารถทำได้ ต้นไม้นี่ มันจะฆ่าพวกนายแน่ ถ้าอย่างนั้นเราก็ พวกเราก็มาลองดูกัน ฉันหวังว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดจะยังไม่เข้าไปถึงรากของต้นไม้นี่หรอกนะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันก็คงไม่สามารถที่จะชะล้างต้นไม้นี่ให้สมบูรณ์ได้หรอก หยางฟ่านให้ฉันช่วยเถอะ เฮ้ใจเย็นๆก่อนสิอย่าเพิ่งผลีผลามเข้าไปตอนนี้หยางฟ่านเขาก็ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะงั้นอย่าเพิ่งรีบเข้าไปเลย ตอนนี้สิ่งที่พวกเราทำได้ดีที่สุดก็คือการปกป้องเขาจากการลุกลามเข้าไปข้างใน ใช่แล้วล่ะ เธอพูดถูก เอ๊ะ